วันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยนะลูกเนาะ
ยังค่ะยัง
ฟาดเงินไปเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้โดยรวมก็ยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ
พี่วัดบอกว่า 20
20ไปแล้ว
ก็ น่าจะประมาณนั้น
ภูมิใจในตัวเองไหมที่แบบเดินมาถึงตรงนี้ได้
ที่สุดค่ะที่สุดแล้วเพราะว่ามันก็อย่างที่หนูบอกมันเกินคาดมากๆแต่ว่าเมื่อมีโอกาสอะไรเข้ามาหนูก็ทำเต็มที่ทุกอย่าง ก็ขอบคุณที่แบบผู้ใหญ่เขาก็ให้ความเอ็นดูเราด้วย
เหนื่อยไหมล่ะที่งานชุกงานจุกขนาดเนี้ย
บอกว่าไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่นะหนูว่ามันก็เหนื่อยแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่หนูมีความสุขเพราะว่ามันเป็นงานที่หนูรักแล้วก็เราอยากทำเราเคยอย่างที่เคยบอกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่หนูฝันไว้ตั้งแต่เด็กว่าเราเคยมองภาพดาราว่าเฮ้ยวันหนึ่งอะเราอยากมีงานหลายๆอีเวนต์เหมือนที่ดาราเขาเป็นจังเลยอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราเข้าใจแล้ว
เออเออ เออ สัมผัสชีวิตแล้วเนาะ
วันหนึ่งเราวิ่งได้กี่อีเวนต์แล้วครับตอนเนี้ยวิ่งได้กี่งาน
ถ้า basic ก็ประมาณ 3-4 ค่ะ
อืมยังรับได้อีกไหมคะ
ได้ก็ได้มาได้เรื่อยๆเลยค่ะมาได้เรื่อยๆเลย
โอ้ โห
สำหรับปรากฏการณ์เมื่อวานส่วนตัวอิงฟ้า
ห้างแตก
อยากอะไรห้างแตกอยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้าง
สร้างปรากฏการณ์ใหม่เลย
เออ
รู้สึกยังไงบ้าง
อยากบอกว่ารักมากอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็คือเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากแฟนคลับหรือว่าด้อมอิงฟ้าเราเจอดราม่ากันก็เยอะที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเราก็ยังคงเหมือนแบบเรายังกอดกันแน่นมากใช่มาถึงวันนี้เขาเห็นความสำเร็จของเราเขาก็ยินดีกับเราแล้วก็อะไรที่เขาสามารถมาให้กำลังใจหรือมา
เหนียวแน่น
support ได้เขาก็แบบทำกันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิงฟ้าจ๋าแล้วล่าสุดเพิ่งขึ้น story เห็นมีการพูดถึง
อ๋อ
พอจะบอกได้ไหมว่าเราเรื่องอะไรพูดถึงใคร
เออ
เออบอกหน่อย
มันแค่เป็นความรู้สึกโดยรวมที่เราสะสมมาตั้งแต่ก่อนเราเข้ากองจนถึงแบบวันที่เราประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะโดนหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแบบณตอนนี้เหมือนเราประสบความสำเร็จแล้วอ่ะแบบ
ดูถูก
ดูแบบหยิ่งๆนะดูไม่ค่อยตอบอะไรเงี้ยใช
เหรอ
ใครว่าอิง่ฟ้าหญิงไม่จริง
เออรู้สึกไงบ้าง
แต่คือหนูอ่ะไม่ได้จะหยิ่งใส่เขาหรอกแต่เราแค่ด้วยความที่เราทำงานหนักอะไรที่เราตัดได้เราจะตัดโดยเฉพาะคนที่เขา ไม่ได้จริงใจกับเราตั้งแต่แรก
อืม
คือเราก็จะรู้และเห็นทุกอย่างแต่ว่าเราแค่ไม่ได้พูดแค่นั้นเองด้วยความเป็นตัวหนูอ่ะ
เออ คนที่เขาเข้ามาพูดนี่เยอะไหม
ไม่เยอะแค่ประมาณคนสองคนแค่เป็นกลุ่มคนที่เรา จะบอกว่ายังไงดี เราเคยแบบคุยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาทราบลับหลังว่าอ๋อเขาไม่ได้จริงใจกับเรานะอะไรเงี้ย เราก็เลยเหมือนแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยทำไมให้มันเสียเวลา
แต่หลายคนมองว่าเราตีความแบบหลายคนตีความว่าเราโพสต์ถึงค่ายเพลงเก่าของเราอะไรอย่างเงี้ย จาก story ที่เราโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวค่ะไม่ได้เกี่ยว
อืม
ไม่ได้เกี่ยว
แต่หลังจากนี้มีคนติเราแล้วเราจะปรับตัวไหมเป็นคนสองคนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการ ที่ประเด็นเมื่อกี้อะ
ติเราเรื่องอะไรอะ
เรื่องแบบ เมื่อกี้ที่พูดไปอะ
ที่บอกว่าหยิ่งเหรอ
ที่บอกว่าหยิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆเขาไม่ได้พูดคำว่าหยิ่งหรอกแต่หนูแค่ตีความให้เข้าใจว่าอาจจะเป็น
เออเออ อืม
feel นั้นจะได้แบบเข้าใจกันง่ายเขาไม่ได้พูดคำว่าหยิ่งแต่แค่ว่าเราไม่ตอบเขาเลยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วเราได้ไปเคลียร์เขาไหม
ก็ <laughs> อย่างที่บอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างที่เรา
เฮ้ยไม่รู้จริงๆเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าหนูโพสต์ถึงใครแต่ว่าแฟนคลับทุกคนก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่ฟ้าจริงๆมันไม่ได้เป็นดราม่าหรอกค่ะเราแค่ออกมาแสดงความคิดเห็นของเราที่มันสะสมมานานแล้วซึ่งในวันที่เราโดนดราม่าหนักๆเลยอะช่วงนั้นคือไม่แทบจะไม่มีใครที่เข้ามาหาเราเลยด้วยซ้ำ
เหรอ
นะคะแต่ว่าวันเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าเข้ามากันเยอะมาก
อืม
ใช่เราเลยรู้สึกว่าโอเคบางคนที่เรารู้อยู่แล้วอะเรารู้แล้วก็ สัมผัสมาได้ตลอดอย่างเงี้ยว่าเขาจริงใจหรือไม่จริงใจก็เลยเราก็เลือกที่จะแบบเอ้ยขอเฟดตัวออกหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะเราก็ทำงานเราเหนื่อยอยู่แล้วเราขี้เกียจมานั่ง
มานั่ง
ใส่ใจ
ก็แปลว่าคนที่เขาจะมาหาผลประโยชน์กับเราก็มีใช่ไหมครับในช่วงนี้เราถึงเฟด
คือที่ ก็
ตัวออกจากเขา
มันก็มีถ้าพูดตรงๆว่ามันก็มีมันเคยมีคนที่เคยว่าเราก็มีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือเป็นอีกคนนึง
เออเออ เออ
ใช
ก็ได้เรียนรู้ชีวิตคนไป
่ ก็ได้เรียนรู้รู้จักคนมากขึ้น
อืม
แค่นั้นเอง